โอ้ยทำไปบ้าง รุนโชว์ดีกว่าเข้า GS ดีกว่าใช่ปะเกมฮอน เอ้ยเอาสุ่มไปแล้วนี่ว่ากูจิบหายแล้ว ค่ำแล้วนี่หว่านี่มัน สองทุ่มครึ่ง แล้วนี่หว่าฮอนแม่งเข้าไปแล้วก็ค้างอีก จิบหายอันนี้ไม่ให้สุ่มอีกไอ้เหี้ยอุตส่าห์ว่าจะไปเล่นร่างอวตารซะหน่อยอุตส่าห์ได้ใหม่โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่มีเกมเล่นเลยนี่มันอะไร headshot กูโดนไปตอนไหนวะ อย่างนี้ต้องลอง เปิด โอ้เกมยอดอะไรเนี่ยเอา เสียงก่อน นะครับ ร้อนไหมเปิดแอร์กันแป๊บนึงครับ คอมไม่ขี้เกียจเล่นละ คอมโคตรเก่าชิบหายรอคอมใหม่มาก่อน เพื่อเล่น เฮ้ยคำละไม่ได้โจฮอนจะไหนวันนี้โจไม่กี่ตาย ลูกสาวเล่นตัวหมาไม่เป็นไร เล่น headshot แล้วกัน โอ้ยเขาเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตได้เนี่ย มัน400 เมกมัน what the fuck อะไรนะ400 เมกตรงข้างๆมัน what the fuck อะไร เดี๋ยววาดกัน อะไร What the fuck ต้องโหลด400 เมกเหรอเนี่ยโอ้โห เกม Headshot สงครามปืนเดือดนะครับก็แบบ เนื่องจากเล่นฮอนมาวิกี้จะเล่นแบบฮอนมาวิกี้แบบ แล้วมีเกม Headshot มาพอดีก็อยากมาลองเล่นนะครับ โอ้ ต้องโหลดแบบสดๆนะเนี่ยเล่นสดๆเลย เล่นจาก สดๆเลยเกมก็น่าเล่นกัปตัน ดูคาสตีดูแบบตัวอย่างมาแล้วมาเป็นกัปตันเลส มันเลสตรงไหน โอ้ผมมันแรงเนอะไม่ใช่ผมก็ไม่ค่อยแดงดีกว่า กับดาวกัปตันเดฟเลสกัปตันเลสมันโหดตรงไหนไปยิงแล้วก็ตายละ คิดว่ากัปตันเลสมันโหดได้ไง โหต้อง มานั่งร้อยถึง400เนี่ย What the fuck กี่นาทีได้นี่36 37 38 39โอ้กินเวลาไปละ ครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ไม่หมายถึงโหลดเสร็จนะไม่ใช่นั้นไม่เสร็จนั้นหมายเสร็จแบบคลิปลึกไม่ใช่อย่างนั้นนะ มาคราฟเลสเพย์ผมว่าจะแคสเนี่ยไม่เอาขี้เกียจแคสไม่มีคนดู นะครับ เอ๊ะ เดินนี่เว้ย อ้าว ต้องมาแตกไฟอีกแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวตอนมันเสร็จเดี๋ยวตัดคลิปมันตอนมันเสร็จนะครับผม โอ้มาต่อเอ้ย โอเคมาต่อครับผมเมื่อกี้ cutscene มันมานะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันมี cutscene นี่หว่าเดี๋ยวเราออกเข้าใหม่ มันมี cutscene เมื่อกี้อะไรไม่รู้แบบมีสำคัญอะไรไม่รู้ฟังใหม่ครับฟังใหม่เอาไงฟังใหม่ฟังใหม่ เฮ้ยผมพูดเสียงค่อยไปไหมเนี่ยเพิ่มเสียงเกลียวดังแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวต้องมานั่งแต่ไฟใหม่นะ ไม่แต่ไฟละโอ้เมื่อกี้มันมี cutscene อ่ะนาย cutscene อ่ะโอ้อยากว่าเลย อีกกันเลยหน้ากัน <laughs> โอเค อะไรไม่รู้ว่าก็อุ้ยนมใหญ่ดีว่ะ <laughs> เป็นลามกขนาดนั้นนะครับผม headshot
บังคับการเล่นตามรูปแบบด้านล่าง
ด้านล่าง
ควบคุมด้วยมือซ้าย
ก็ไม่มี
แตะยิงด้วยมือขวา
เคยเล่นอยู่เคยเล่นอยู่ครับ เคยเล่นอยู่ครับ ผู้หญิงตรงนี้โอ้เฮ้ย ทำไมเกมญี่ปุ่นเกมแม่งผู้หญิงต้องมีนมใหญ่ขนาดนี้วะ ไม่เข้าใจผู้หญิงนมน้อยๆเล็กๆไม่มีไงมันนมใหญ่ทั้งนั้น เงินเนี่ยเงินกลาง
เรามาเริ่มด้วยการเล็งและยิงปืนกันก่อน
เหรอ
นี่คือศูนย์เล็ง เล็งเป้าหมายและยิง
รู้อยู่ครับรู้
เมื่อศูนย์เล็งเปลี่ยนเป็นสีแดง
เคยยิงอยู่
แตะยิงเพื่อทำการยิง ไม่เล็งเป้าหมายและยิง เล็งเป้าหมายและยิง
Killing spree หนึ่งนัดหนึ่งศพเลย
เยี่ยม จากนี้ไป
บังคับมันก็บังคับง่ายดีนะบังคับง่ายดีมากของผมว่ามันง่ายดี Headshot
เล็งด้วยมือซ้าย ยิงปืนด้วยมือขวา แตะที่เล็งด้วยมือซ้าย ยิงปืนด้วยมือขวา
Killing spree.
เก่งยัง เก่งแล้ว
ระวังระเบิด หลบไปทางขวา
อ๋อ
ระวังระเบิด หลบไปทางเล็งและยิง
โอเค
ทำได้เยี่ยมมาก
โอ้ ผมนี่เงียบไปเลย ไหนดูซิเราเล่นจักด่านได้
ยินดีด้วย คุณผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้ว
ไปบอกมันอีกนะ ไม่ เอาคนนี้ไม่สวยเอาคนกดไปส
Red Heart K ได้เข้าร่วมทีมแตะที่นี่เพื่อเริ่ม
ิ
mission เลือก mission ท้าทาย ซื้อ buff การแตะที่นี่เพื่อเริ่มเล่น ชวนเพื่อนมาร่วมลุยกันเลยกัปตัน
กัปตันโอ้กัปตันยังจะสอนกัปตันอยู่เลย
ข่าวกรองล่าสุด หน่วยรบเราพบฐานทัพกองกำลังคอบราอยู่ในทะเลทราย
นี่แหละทหารโห
โอ้โห มีฐานทัพใหญ่ในทะเลทรายขนาดนี้ได้ไงเนี่ย
อยากได้อินนี่มันเป็นอะไรเป็นทีมเราแต่มันเอาอยู่ทีม
เราน่าจะโจมตีทันทีพวกมันจะได้ไม่มีเวลาตอบโต้
มันผมก็เขียนช้าเกินเขียนเร็วๆโลด
ซุ่มโจมตีในทะเลทรายของชอบฉันเลย
เออเราชอบรถเดีย ถ้ากัปตันเละเข้าไปคนเดียวนี่นะ ไม่ใช่มั้ง
เรียกศูนย์บัญชาการถึงพิกัดแล้วขอคำสั่งด้วยเปลี่ยน
ถูกศัตรูตรวจพบ รีบทำการโจมตีเร็ว ขอให้โชคดี เปลี่ยน
อีนี่ เออ
Yes!
ใครเก่งจังนะ อ๋อ
เก็บไปหนึ่ง
Killing spree!
ใครนะเออ
เก็บไปหนึ่ง
Killing spree! Yes!
โอเค
ไปต่อกันเลย
อะไรเยอะๆเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ก็ผมก็เป็นเกมที่แบบ มันมากครับ ผมก็อย่าลืมโหลดด้วยนะครับผมส่วนลิงก์โหล
ยินดีด้วย คุณได้ปลดแตะเพื่อเข้าไประบบภารกิจ
ดนี้ ส่วนลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ภารกิจสำเร็จ
โอเค บ๊ายบาย
ได้รับรางวัล